สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในแปลงมะพร้าวนะคะ แวะมาดูต้นมะพร้าว ให้คนงานเขาตัดหญ้าออกให้ ดูว่าตัดถึงไหนแล้ว วันนี้แดดจ้าเลยนะคะ แต่ก็ยังเย็นอยู่ค่ะ ลมเย็นๆ ทำให้ไม่ร้อนสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูต้นมะพร้าวกันค่ะ พอดีปลูกกล้วยหอมทองแซมระหว่างต้นมะพร้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าโตแค่ไหนแล้ว ไปดูกันค่ะ ดูค่ะ ยังตัดไม่เสร็จค่ะ พอดีปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ระหว่างร่องมะพร้าว ก็เลยดูเหมือนรกมาก อันนี้ก็ให้คนงานเขาตัดหญ้าค่ะ ยังตัดไม่เสร็จ พอตัดแล้วก็ดูโล่งหน่อยมองเห็นต้นมะพร้าวชัดเจนว่าโตแค่ไหนแล้ว ระหว่างต้นมะพร้าวเราก็ปลูกกล้วยค่ะ กล้วยก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เอาปุ๋ยมาใส่ เราจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ เป็นกล้วยหอมทองนะคะ ปลูกระหว่างต้นมะพร้าว เพราะว่าจะได้ใช้น้ำจากสายเดียวกันค่ะ เดินสายน้ำรดต้นมะพร้าว แล้วก็จะได้รดกล้วยไปพร้อมๆกัน มีพื้นที่ว่างระหว่างต้นมะพร้าวก็ปลูกกล้วยไปค่ะ ใช้พื้นที่ให้คุ้ม ปลูกผสมผสานกันไป ต้นกล้วยก็กำลังแตกยอดขึ้นมางามแล้วค่ะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมกับกล้วยหอมทองค่ะ ตรงนี้รกมาก พอตัดแล้วก็ ดูดีขึ้น มีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะมะพร้าว ต้นไม่เท่ากัน สมบูรณ์ไม่เท่ากัน ต้นนี้ก็ เอาต้นหมาก มาปลูก ต้นมะพร้าวตาย ต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะ บริเวณนี้ปลูกมะพร้าวลงไปครั้งแรก สี่ร้อยต้น ก็มีตายบ้างค่ะ ประมาณ สามสิบกว่าต้น จากที่สำรวจ ตรงนี้อาจจะรกมากไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ ด้านหลัง อันนี้ตัดหญ้าไม่เสร็จเลยค่ะ ดูรกมาก คง คงอีกหลายวันค่ะ กว่าจะตัดหมด มะพร้าวด้านหลังนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ ต้นไหนตายก็ หามาซ่อม พวกนี้คือปลูกซ่อมทีหลัง พวกที่อยู่ข้างหน้า ก็จะ ต้นงามค่ะมะพร้าว เดี๋ยวออกไปด้านหน้า หญ้าเขียวเลยค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่แถวนี้ ไปด้านหน้า ต้นก็จะงามหน่อย ต้นสูงค่ะ นี่ค่ะ ยังตัดหญ้ามาไม่ถึงแถวนี้ ตัดจากข้างหลังมาก่อน อันนี้จะเป็นแถวข้างหน้านะคะ หน้าทางก็จะ ต้นสูงกว่าแถวข้างหลัง ประมาณ ห้าหกแถวข้างหน้าเนี่ยค่ะ จะต้นสูง ข้างหลังหลังทางโน้นก็จะ ต้นเล็กหน่อย ต้นสูงก็สูงมากเลยนะคะ สองปีแล้วค่ะ สองปีกว่า ดูแลได้ไม่ทั่วถึงค่ะ ปลูกหลายอย่าง นี่ค่ะ แปลงนี้ ปลูกมะพร้าว